และจะมีสายรุ้งทอแสงประกายงดงามผ้าโค้งไปยังนภาเป็นทาง
แล้วก็กิจกรรมที่เราจะจัด ในปีนี้อะค่ะ ว่ายังไงบ้างอะค่ะระหว่างประเทศหรือว่าระดับประชาชนด้วยอะค่ะ
คือ โดยปกติเนี่ยนะครับในการดำเนินความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเนี่ย
ค่ะ
เมื่อครบวาระโอกาส ที่สำคัญในที่นี้เราอาจจะเห็นว่า เมื่อความสัมพันธ์ครบ10 ปี 20 ปี 30 ปีตัวเลขที่มันลงท้ายแบบนี้นะครับ ก็น่าจะ เป็นโอกาสที่เราจะได้มีการเฉลิมฉลองกันนะครับเพราะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม ในปีนี้ทางสถานทูต ได้มีดำริที่จะเฉลิมฉลอง นะครับเพราะว่าถ้าจะฉลองปีที่ 89 เมื่อปีที่แล้วก็คงไม่ใช่ ปีหน้า
<laughs>
91 ก็คงมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น 90 ปีก็เป็นปีที่ครบมา 10 เอาไว้งั้นแล้วกัน
ค่ะ
ครับแล้วก็โดยปกติเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนว่า ทุกประเทศนี่แหละเวลาที่เราครบรอบความสัมพันธ์ที่ลงท้ายด้วย10เราก็ถือว่าน่าจะ มีกิจกรรมที่เฉลิมฉลองด้วยกัน เพราะฉะนั้น เราก็ได้คิดกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ หลายๆท่านก็คงทราบเพราะผมก็ได้เกริ่นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะว่าปีนี้เราจะมีกิจกรรมเพราะฉะนั้นเราก็ได้มีการ วางแผน งานต่างๆนะครับว่าในปีนี้เรา ควรจะมีกิจกรรมใดที่เป็นการเฉลิมฉลองระหว่างกันบ้างนะครับ ก็ ระหว่างที่คิดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเหตุการณ์ โควิดยังไม่เกิด
คาดฝัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้าง คิดอะไรหลายอย่างพอสมควรนะครับในกิจกรรมเพราะว่าเราคิดว่า 90 ปีนี่เป็นตัวเลขที่สวย
<laughs> ค่ะ
เป็นตัวเลขที่ดีงามเพราะฉะนั้นน่าจะทำอะไรได้เยอะ แต่ปรากฏว่า เมื่อเจอสภาวะ โรคระบาดที่ว่านี้ก็เลยทำให้เราก็ต้องปรับแผนพอสมควรนะตอนนี้เราก็ยังปรับอยู่ ปรับตลอดนะเราปรับตลอดสถานการณ์ไปตลอดว่า
ค่ะเป็นลม
จะเอื้ออำนวยไหมนะครับซึ่งก็มีความหวังอยู่นะลึกๆนะครับเพราะว่าตอนนี้
นะ
ถ้าดูจากสถานการณ์ตัวเลขต่างๆเนี่ยดูจะดีแล้วค่อยๆดีขึ้นนะหวังว่าอย่างนั้น คือจริงๆก็อยากให้ ทุกภาคส่วน ในสวิสโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยในสวิสเนี่ยได้มีส่วนร่วมมากๆแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ได้แบ่งผมอยากจะแบ่งว่าเรามีกิจกรรม
ค่ะ
หรือโครงการต่างๆที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้สำหรับปีนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนแรกที่เป็นส่วนที่ ต้องอาจจะเรียกว่าเป็นส่วนที่เป็นทางการก็ว่าได้
ค่ะ
ซึ่ง เป็นส่วนที่ระหว่างเป็นการ ดำเนินการระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีการแลกเปลี่ยน นะฮะหนังสือแสดงความยินดีเราเรียกว่าสารแสดงความยินดี
อืม
ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองฝ่ายนะครับของทั้งสวิสและของไทย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เช่นเดียวกันอันนี้เป็นแนวปฏิบัติทางการทูตนะครับเมื่อเวลาที่ครบรอบความสัมพันธ์ในลักษณะนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่เป็นแนวปฏิบัติที่รัฐมนตรีต่างประเทศ
ค่ะ
จะแสดงอัธยาศัยไมตรีซึ่งกันและกัน นะครับ ท่านก็จะใช้วิธีการเขียนหนังสือถึงกันนะครับ เราเรียกว่าสารแสดงความยินดี
ค่ะ
ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเอกสารสำคัญอันนี้ ระหว่างสองรัฐมนตรีนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้อง พะวงเรื่องเหตุการณ์ใดๆนะครับเพราะว่าการส่ง
ค่ะ
เอกสารที่ว่านี้ก็จะส่งผ่านมาทางสถานทูต เราก็จะได้รับอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับอันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ เรา ได้ดำเนินการเตรียมการไว้นะครับนอกจากนั้นแล้วในกิจกรรมอื่นๆนะครับ ในสวิสเองเนี่ย เราก็ได้เตรียม แผนงานที่เราจะจัด งาน เลี้ยงรับรอง
อือฮึ
เป็นทางการนะครับเราเรียกว่างาน reception ที่เป็นการ เฉลิมฉลองเนี่ยนะฮะก็จะมีงานเลี้ยงรับรองขึ้นซึ่งอันนี้ ก็ยังเป็น อะไรที่เรายังต้อง เฝ้ารอเฝ้าลุ้นต้องเรียกว่าอย่างนั้นอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แต่เรากำหนดไว้ที่ จะจัดงานนี้ในวันที่ 28 พฤษภาคม
อะฮะค่ะ
นะครับซึ่งวันที่ 28 พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันที่ได้มีการลงนาม นะครับในตัวเอกสารที่เมื่อกี้ผมเล่าตอนต้นนะครับทั้งสองฝ่ายได้มีการเซ็น
ค่ะ ค่ะ
ลงนามย่อเขาเรียกว่าลงนามย่อคือลงนามจริงนี่จะลงนาม อีกโอกาสหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่า เราถือวันนี้เพราะว่ามีการจดปากกาลงไปในเอกสารแล้วมีการเซ็นชื่อลงไปแล้ว ในวันที่ 28 พฤษภาคมนะฮะ 2474 ที่ว่านี้
ค่ะ
ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าวันที่ 28 พฤษภาคมนี่แหละเป็นวันที่เราจะถือว่าเป็นวัน ครบรอบ 90 ปีอย่างแท้จริงนะ
ค่ะอืม
เราก็จะจัด เราวางแผนว่าเราจะจัดงานเลี้ยงรับรองขึ้นนะครับที่เบิร์นที่กรุงเบิร์นนี้ในที่เมืองหลวง ก็ เราก็คงจะต้องเชิญ ตัวแทนของรัฐบาลสวิสนะครับเข้ามาร่วมเป็น แขกเกียรติยศของเราในงานนี้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างเตรียมการเตรียมไปด้วยลุ้นไปด้วยนะครับว่าเราจะสามารถจัดงานได้ไหมเพราะว่า
อืม
คือตอนนี้ถ้ามาตรการยังเข้มงวดอยู่เราก็ อาจจะจัดงานที่มีคนจำนวนมากยังไม่ได้
ได้ค่ะ
นะครับ
มีให้เข้า
ถ้ามาตรการมีการผ่อนคลายมากขึ้น อาจจะอนุญาตให้รวมตัวกันได้ เป็นหลักร้อยอาจจะไม่ต้องถึงหลักพันเพราะว่าเราก็คงไม่ได้เชิญแขกมากมายขนาดนั้น คือถ้าเป็นหลักร้อยได้เราก็คิดว่างานนี้น่าจะเกิดขึ้นนะครับในวันที่ 28 พฤษภาคม
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของ การสัมมนาทางวิชาการ
อือฮึ
นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับประเทศไทย นะครับเราก็วางแผนที่จะเชิญวิทยากร มาร่วมงานสัมมนาครั้งนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันเราก็มีแผนสำรองไว้ว่าถ้าการจัดสัมมนาเต็มรูปแบบไม่สามารถทำได้เนี่ยเราก็จะจัดแบบออนไลน์
ค่ะ อืม
นะครับเพราะเดี๋ยวนี้การสัมมนาออนไลน์เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่
ค่ะ
นะเหมือนผมว่าคุณกุหลาบนั่งคุยกันอย่างนี้ก็สามารถ
ใช่
เกิดขึ้นเกิดบทสนทนาขึ้นได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการสัมมนาเนี่ยก็ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาที่เราจะจัดนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะเป็นเรื่องของ การสัมมนาทางวิชาการ ให้ผู้ได้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยได้รับรู้รับทราบนะครับเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในแง่มุมต่างๆนะครับ
ค่ะ แล้วขออนุญาตค่ะแล้วตรงนี้นี่คือ
อันนี้ ครับ
ใครอะคะที่จะเข้าไปร่วมสัมมนาได้ตรงนี้อะค่ะ
คือถ้ามันเป็นการสัมมนาแบบ ออนไลน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเราเปิดกว้างเลยนะฮะใครที่สนใจก็สามารถที่จะ
ค่ะ
เข้าลงทะเบียนเข้ามาร่วมในการสัมมนาได้
ค่ะอา
มันไม่มีปัญหาใดๆแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการสัมมนา
ค่ะ
แบบ เต็มรูปแบบ
อือฮึ
ก็อาจจะต้องดูในเรื่องของ สถานที่ในเรื่องของความ สามารถในการรองรับผู้เข้าร่วม
ค่ะ
ถ้ายังมีมาตรการเข้มงวดในเรื่องของจำนวนผู้คนที่เข้าร่วมอยู่ก็อาจจะต้องเป็น เรื่องของการต้องเลือกนิดนึงนะ
ค่ะ
อาจจะต้องเลือกเชิญผู้เข้าร่วมนิดนึงนะครับแต่เราก็สามารถนะครับเราเตรียมไว้ทั้งสองรูปแบบแหละ
อือฮึ
ว่าถ้ามา เจอกันตัวเป็นๆได้ก็เราก็อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ถ้าไม่ได้เราก็มี
ค่ะ
แผนสำรองว่าก็จะเป็นการจัดการ
อือฮึ
สัมมนาออนไลน์นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ในส่วนที่ถือว่าเป็นระดับ ทางการอีกอันหนึ่งก็คือ การจัดทำสแตมป์
ค่ะ
นะครับเราจะมีการจัดทำสแตมป์ที่ระลึก ในโอกาสนี้นะครับทั้ง
อือฮึ
สองฝ่าย ก็คือทาง
ค่ะ
Swiss Post เองแล้วก็ทางไปรษณีย์ไทยนะครับ
อา ค่ะ
ทั้งสองหน่วยงานนี้ก็จะร่วมกันจัดทำสแตมป์ที่ระลึกขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ฝ่ายละ2ดวง นะฮะสวิสก็จะทำ2ดวงไทยก็จะทำ2ดวงแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าดีใจนะครับเพราะว่า มีหลายคนมาเล่าให้ผมฟังว่าการทำสแตมป์ในลักษณะแบบนี้ในประเทศนี้เนี่ยปกติ
ไม่มี
เกิดขึ้นยากมาก
<chuckles> ค่ะ
ครับเกิดขึ้นยากมากคนสวิสเองที่ผมเล่าให้ฟังเขาก็ตกใจเล็กน้อยบอกว่าอุ้ยว่าเราสามารถทำได้ยังไงเพราะว่าปกติเขารู้ว่ามันยากนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเป็นโชคเป็นบุญเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่ง
ค่ะ
ฝ่ายสวิสเขาเห็นพ้องด้วย
ฮะ
แล้วก็ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายได้ หมายความว่าสวิสโพสต์กับไปรษณีย์ไทยเนี่ย ได้คุยกันไปแล้ว2รอบแล้วนะครับก็อยู่ระหว่า
อา
งการเตรียมการในรายละเอียด
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากแผนที่เขาคิดไว้เนี่ย เขาคิดว่าจะสามารถเปิดตัวสแตมป์ชุดนี้ได้เนี่ยในเดือนพฤศจิกายน
อืม อ๋อค่ะ
นะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการเฉลิมฉลองยังไม่พ้นปีไป
ยังไม่ ค่ะ
นะครับก็อันนี้เป็นอะไรที่ก็ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไปยัง สมาชิกด้วยนะครับว่าถึงเวลานั้นเราอาจจะได้มีโอกาสได้ช่วยกันอุดหนุนนะครับสแตมป์ที่ระลึกเพราะว่าเข้าใจว่าก็คงจะไม่ได้ทำจำนวนมากมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
ในส่วน ของไปรษณีย์ไทยเองและในส่วนของ Swiss Post อันนี้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นส่วนที่เริ่มมีความชัดเจนแล้วนะครับมีการพูดคุยกันมีการตกลงกันในเบื้องต้นแล้วก็เป็นเรื่องรายละเอียดที่จะ
ค่ะ ค่ะ
สองฝ่ายจะไปคุยกันต่อ นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรม ของ ประชาชน
ประชาชนภาคประชาชนค่ะ
ภาคประชาชนส่วน ทั่วไปเนี่ยที่สถานทูตได้ ตเตรียมไว้เนี่ย เราก็จะเน้นไปในเรื่องของ ทางด้านศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ
เป็นส่วนใหญ่นะครับ อันแรกเนี่ยที่เรากำลังจะ ดำเนินการประชาสัมพันธ์ในเร็วๆนี้ก็คือเราจะมี การจัดนิทรรศการภาพวาด
อือฮึ
นะครับเป็นภาพวาดสีน้ำนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
หลายท่านอาจจะรู้จักคุณ ธัญมน
ค่ะ
ไม่ธัญพรโทษที
ค่ะ
ซึ่งเป็นศิลปินสีน้ำ
อือฮึ
คนไทยที่อยู่ที่ซูริกไม่ทราบคุณกุหลาบรู้จักหรือเปล่านะครับ
ค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ซึ่งผมไปพบ คุณ ชื่อคุณแนทนะฮะผมไปพบคุณแนทเนี่ย
ค่ะ
เมื่อ2 ปีที่แล้วในงานแสดงศิลปะงานหนึ่ง แล้วผมก็ เลยได้เรียนรู้ว่าเรามีศิลปินไทย ที่มีฝีไม้ลายมือเป็นถึงประธานสมาคมสีน้ำโลก
อืม
ประจำสวิตเซอร์แลนด์นะก็คือคุณแนทนี่แหละเพราะฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากให้
ค่ะ
ปีนี้เป็นโอกาสที่ศิลปินไทยจะได้มาโชว์ผลงาน
ค่ะอาดีจัง
เปิด โลกให้คนไทยอื่นๆได้รับทราบนะครับ ก็เลยติดต่อกับ
ค่ะ
คุณแนทเนี่ยนะครับแล้วก็เราคิดว่าเราจะจัดงาน นิทรรศการ ภาพวาดสีน้ำระหว่างศิลปินไทยและสวิส
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าแน่นอนเวลาเราพูดถึงกิจกรรมต่างๆต้องมีสองฝ่ายเสมอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นศิลปินไทยและศิลปินสวิสก็จะร่วมกันนำผลงาน ภาพวาดสีน้ำของตัวเองเนี่ยมาร่วมกันแสดงแต่แน่นอนตอนนี้เรายังแสดงเต็มรูปแบบไม่ได้เราก็จะแสดงออนไลน์อีกเช่นกัน
ค่ะอา
ครับ ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะทำ นิทรรศการภาพวาดสีน้ำออนไลน์
ใช่ค่ะหนู
นะครับ โดยศิลปินไทยและศิลปินสวิสก็จะคัดเลือกผลงานของแต่ละท่าน มาร่วมกันแสดงในห้องนิทรรศการออนไลน์ของเรา
อา
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอันหนึ่งซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ต้องติดตามข่าวสารต่อไปนะครับตอนนี้ก็การเตรียมการได้คืบหน้าไปมากพอสมควรแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ก็ไม่ช้าไม่นานเราคงได้อัปเดตกันว่าจะเปิดห้องนิทรรศการเมื่อไหร่ นะครับเพราะนั้นก็จะเป็นโอกาสให้
ค่ะ
นอกจาก คนไทยคนสวิสและคนอื่นๆที่สนใจก็สามารถจะเข้าไปร่วมกัน ชมได้จริงๆแล้ววัตถุประสงค์นี้เนี่ยผมอยากสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถ ของคนไทยในสวิสซึ่งมีอยู่หลากหลายมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลายๆท่านอาจจะไม่ได้มีเวทีหรือไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาเล่าสู่กันฟังอันนี้ไม่ได้ถือว่ามาเป็นการโชว์ข่มหรืออย่างใดนะครับเพื่อเป็นโอกาสให้ได้เล่าสู่กันฟังให้ได้มา
อืม อือฮึ ค่ะ
รู้จักพบปะได้โอ้เราได้จะได้รู้แล้วก็ช่วยกันชื่นชมยินดีว่า
ใช่ค่ะ
คนไทยที่เก่งๆอยู่ในสวิสนี่มีอยู่มากมายหลากหลายวงการมากนะครับ ในช่วง3 ปีที่ผมอยู่ที่นี่ผมได้ไปพบ เจอคนต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องช่วยกันอ่ะ
อา ค่ะ
ช่วยกันเล่าสู่กันฟังให้คนอื่นได้ฟัง
สนับสนุนกัน
สนับสนุนกันให้เขาได้รู้จักกันเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่สวยงามนะฮะแล้วก็ อย่างกรณีนี้เป็นต้นนะฮะเราก็ได้ผมรู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมอันนี้ขึ้นเพราะว่า จะเป็นโอกาสที่คนรักศิลปะหลายๆคนที่อาจจะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเริ่มต้นที่ไหนหรืออะไรยังไง
ใช่
ผมทราบว่าตัวศิลปินเองเนี่ยก็ยินดีสอนด้วยนะ ถ้ามีใครสนใจที่จะไปเรียนหรือจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
บางทีพวกเราอยู่บ้านหรือว่ามีเวลาว่างอยากจะ แสดง ศักยภาพของการเป็นศิลปินที่อยู่ในใจเราเนี่ย
อา
แต่ยังหาครูหาอาจารย์ไม่ได้นี่อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า
ใช่ค่ะ
เราแต่ละคนก็คงจะไปต่อยอดกันได้อันนั้นก็คือเรื่อง
อือฮึ
ของ งานนิทรรศการ ภาพวาดนะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็ยังเป็นเรื่องของศิลปะอยู่ก็คือเราจะจัด เราเรียกว่าเป็น คอนเสิร์ตเล็กๆนะครับ
ฮะ
ออนไลน์เช่นกัน
อะ <chuckles>
ครับ ออนไลน์เช่นกันเนื่องจากว่าแน่นอนตอนนี้ข้อจำกัดทั้งหลายทำให้เราต้องออนไลน์ไว้ก่อน
ใช่
แต่ว่าผมถือว่าเป็นมิติใหม่เพราะว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของดนตรี
ค่ะ
ที่เป็นการแสดงดนตรีระหว่าง นักดนตรีไทยและสวิส
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็คือแต่ละคนเนี่ยก็จะเล่นดนตรีเครื่องดนตรีที่ตัวเองถนัด
ค่ะ
แล้วก็จะเล่นอยู่ที่ของตัวนะคุณเวลาอาจจะเคยเห็นเดี๋ยวนี้เขาจะมีเวลาดูแล้วเราจะเห็นเป็นจอเล็กๆๆๆทุกคนก็จะเล่นดนตรีแต่เล่นเพลงเดียวกัน
ใช่ ค่ะ
เล่นออกมาเป็นเพลงเดียวกันในเวลาเดียวกันนะครับ
อะฮะ
อันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นเรื่องของดนตรี นะครับโดยจุดเริ่มต้นก็อีกนั่นแหละเป็นสิ่งที่ผมไปค้นพบว่า มีเด็กนักเรียนไทยที่มาเรียนศึกษาทางด้านดนตรีที่สวิสนี่อยู่เยอะแยะมากมาย
อาค่ะ
ครับแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
อา
แล้วตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นผู้ประสานงานโครงการตรงนี้นะครับน้องเขาเรียนจบแล้วแล้วกลับไปทำงานอยู่ที่เมืองไทยแล้วแต่เขาก็ยังมีเพื่อนมีฝูงที่เป็นคนไทยอยู่ที่นี่
ค่ะ
เป็นคนสวิสอยู่ที่นี่ โจทย์ที่ผมให้เขาไปก็คือช่วยไปรวมวงมาหน่อย นะฮะให้ไปรวมวงมาแล้วก็
ค่ะ
มอบหนึ่งเวทีให้เขาได้ร่วมกันแสดงคอนเสิร์ตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ออนไลน์ อันนี้ก็คิดว่าเร็วๆนี้เช่นกันนะครับ
เร็วๆนี้นะคะ
เร็วๆนี้เช่นกันก็ น่าจะได้ รับชมรับฟังนะครับตอนนี้เขาก็คงน่าจะกำลังเริ่มซักซ้อมฝึกซ้อมกันแล้ว
ค่ะ
เราก็จะเหมือนเมื่อกี้จะอัปเดตข่าวสารให้กับ พวกเราได้ทราบแล้วก็เข้าไปร่วมนะครับ
ค่ะ
เข้าไปร่วมชื่นชมไปดูฝีไม้ลายมือ
ค่ะ
ของคนไทยเรานะครับแล้วก็ เรื่องของดนตรีนี่เป็นเรื่องที่ไม่มีพรมแดนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จะเห็น คนไทย เล่นเพลงสวิสคนสวิสเล่นเพลงไทยอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นสิ่งที่น่าจะ
<chuckles>
ชื่นชมยินดีร่วมกันอีกเช่นกันนะครับ ได้ฟังเพลงเพราะๆนะครับได้เห็นความสามารถ ของคนไทย
ใช่ค่ะ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของ อันนี้ขอมองมาที่กลุ่มเยาวชนนะครับ
ค่ะ
ลูกครึ่งที่อยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ
ผมก็ได้คุยกับทางสมาคมครูไปแล้วว่าขอให้ช่วยจัดการประกวดภาพวาด
ค่ะ ค่ะ
ของเด็ก ลูกครึ่งของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในโรงเรียนต่างๆซึ่งมีอยู่มากมาย10 กว่าโรงเนี่ยก็
18โลไหมคะ
ให้ช่วยครูบาอาจารย์ช่วยคัดเลือก มือเดี่ยวมือหนึ่งมือสองของโรงเรียน นะครับแล้วก็ ส่งเข้ามา ประกวดกันนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นโอเพนนะครับแล้วแต่สไตล์ไม่ว่ากันนะครับแต่อยากจะให้ภาพนี้สิ่งที่เราได้ออกมาเนี่ยจะเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึก ของเด็กของเยาวชนนะที่มีต่อ ความสัมพันธ์
ค่ะ
นะ
สวิต
ฟังอาจจะเข้าใจยากสำหรับเด็กแต่ว่าผมเชื่อว่าครูคงมีวิธีอธิบาย
ค่ะ
ว่า จะแสดงออก
สื่อออกมายังไง
มา โดยการวาดภาพได้อย่างไรให้สะท้อนให้เห็นถึงความ สัมพันธ์ที่เรามีระหว่างกันมายาวนานใกล้ชิดนะครับแล้วตัวเขาเองก็เป็นเด็กที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในสองวัฒนธรรม
ค่ะ
นะเราก็อยากจะเห็น ความสามารถของเด็กลูกครึ่งตรงนี้ว่า จะได้แสดงออกมา ทางด้านศิลปะได้อย่างไรนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ เด็กและเยาวชน ที่นี่นะครับ
ค่ะ
อันนั้นเป็นส่วนที่เรา วางแผนไว้ ใน ชั้นนี้นะครับในคร่าวๆตอนนี้
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วสำหรับกิจกรรมอื่นๆก็ถ้าเป็น แฟนคลับ ของเราใน Facebook ก็ดีในเว็บไซต์ก็ดีก็จะเห็นว่าเรามีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับที่เชิญชวน
ในเฟซบุ๊ก
ให้ภาคประชาชน
เป็นเรื่องราวค่ะ <chuckles>
ได้ร่วมกันมีส่วนเฉลิมฉลอง โดยการบอกเล่านะครับมีเรื่องของภาพเล่าเรื่องมีเรื่องของการ บทความต่างๆนะครับ ซึ่งเรา จะทยอย ลงเป็นระยะระยะนะครับตอนนี้บทความก็จะเริ่มทยอยลงแล้วนะครับล่าสุดที่เราเพิ่งลงไปนั่นก็เป็น อีกความภาคภูมิใจหนึ่งนะครับเข้าใจว่าคุณกุหลาบเข้าไปอ่านแล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องของน้องเจนจีรา ซึ่งเป็นนักแบดมินตัน
ค่ะ
นะเป็นคนไทยลูกครึ่งแต่เป็นแชมป์แบบ
เป็นค่ะ
ของสวิสนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักอาจจะไม่รู้
ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็ไม่รู้จักถ้าไม่ได้อ่าน <chuckles>
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไปพบน้องเขาอีกนั่นแหละนะครับแล้วก็ได้เกิดแรงบันดาลใจนี้ขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะมีโอกาสไหนที่เราจะให้ได้ช่วยเผยแพร่ศักยภาพของเขาให้คนไทย
ค่ะ ค่ะ
อื่นๆได้ช่วยกันชื่นชมได้ช่วยกันสนับสนุน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับน้องๆเด็กๆรุ่น
อืม
หลังๆเห็นว่านี่มันเป็นโรโมเดลที่ดีนะครับที่เราจะทำมั่งก็ได้หรืออาจจะเป็นกีฬาประเภทอื่นหรือการทำอื่นๆก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องที่ดีๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ส่วนที่เป็นเรื่องของบทความเรื่องของ ภาพเล่าเรื่องภาพถ่ายอะไรทั้งหลายเนี่ยก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งเราจะเปิด ให้มีการ เข้าร่วมได้ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันแล้วก็ขอเชิญชวนอีกนะชวนเป็นระยะระยะเลยตรงนี้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนไทยเราอยู่ที่นี่
ค่ะ
มากมายมหาศาลอยู่กันเกือบทั่วทุกมุมของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าคนไทยเป็นคนเล่าเก่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นช่วยกันเล่ามานะฮะ
<chuckles> เล่าเก่งแต่บางคนเขียนไม่ออกค่ะท่าน <chuckles>
นี่สิอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอ๊ะทำไม ถึงเวลา ดูจะจำนวนหรือยังอาจจะยังซุ่มๆดูกันอยู่ไม่รู้
ยังซุ่มๆดูกันอยู่อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
แต่
คือ
ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะฝากบอกว่าเรายังไม่มีปิดรับสมัครใดๆนะครับเปิดตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ช่วยกันส่งเข้ามานะเราก็จะได้เห็นแง่มุมต่างๆได้รู้
ค่ะ เปิดตลอดค่ะ ค่ะ
ว่ามีคนไทยอยู่ตรงนั้นตรงนี้ทำไอ้นู่นทำไอ้นี่อีก
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเพราะบางทีเราอาจจะไปเจอคนที่อยู่บ้านหมู่บ้านเดียวกับเราก็ได้ซึ่งเราไม่เคยรู้อะไรอย่างนี้
ไม่เคยรู้ใช่ <chuckles> ค่ะ
ใช่ไหม ผมทราบว่ามีกรณีอย่างเงี้ยบ่อยบ่อยไปว่าอ้าวจริงๆอยู่เมืองเดียวกันเอาอยู่เกือบจะหมู่บ้านเดียวกันด้วยซ้ำแต่ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
นะฮะอันนั้นก็เป็นโอกาสที่อยากจะให้ พวกเราได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับฉะนั้นกิจกรรมที่เมื่อกี้เล่าไปเนี่ย ก็ เชิญชวนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยติดตามด้วยเร็วๆนี้ก็จะมีบทความทยอยลงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
จากคนหลากหลายอาชีพจากคนไทย ทั้งคนสวิสด้วยทั้งคนไทยด้วยก็จะมีอะไรให้เราได้ช่วยกัน
ค่ะ
ทั้ง
ส่วน
ปลื้มใจทั้งช่วย เป็นกำลังใจ หรืออย่างที่บอกเป็น role model ให้ช่วยให้รุ่นหลังๆได้เจริญรอยตาม ก็สุดแล้วแต่อันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนในส่วนของสมาคมหญิงไทยนี่จริงๆก็จะจัด แกะสลักนะคะท่านแต่ว่าวันที่28นี้ก็คือต้องเลื่อนออกไปก่อน
ครับครับก็ไม่เป็นไรผมว่าเราจะมีเวลาทั้งปี